สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดี เกษตรกรนะคะ แล้วก็สวัสดี คุณผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็พาพี่น้องนะคะมาดู ลูกอ๊อดนะคะ ได้หนึ่งวันนะคะ เพราะว่า อากาศร้อนนะคะ ก็เลย มาดู กลัวว่ามันจะตายนะคะ ความเสี่ยงสูงเพราะว่า น้ำก็ โอเคใช้ได้ น้ำก็ เย็นพอดี อันนี้เอากบลงประมาณสัก สองร้อยคู่ได้ก็ได้ลูกอ๊อดมาประมาณสัก สี่บ่อเต็มๆเลย ได้ลูกอ๊อดมาสี่บ่อ ก็คิดว่าจะไม่หนาแน่นสักเท่าไหร่แต่พอมันเป็นตัวแล้วมัน หนามาก หนามากหนาจริงๆ ตอนแรกว่าใส่สี่บ่อแล้วน่าจะ เอ่อ จะ ลดปริมาณความหนาแน่นลงแต่จริงๆแล้วก็ยังหนาแน่นอยู่ อากาศก็ร้อนไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะคะ อ่า ลูกอ๊อดงวดนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่ารอดนะคะก็จะได้ ลูกอ๊อดเยอะนะคะ หลังจากนี้ก็ ให้ได้สักประมาณสัก สองสาม วันนะคะ เดี๋ยวค่อยจะ เพิ่มปริมาณน้ำนะคะ ขึ้นมาอีก ลูกอ๊อดก็จะ เริ่มที่จะโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะปรับตัวเองได้นะคะ ท่านไหนนะคะที่เข้ามา รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ใน เอ่อ ที่ลูกอ๊อดได้ลงไปนะคะ ช่วงนี้ก็ต้อง ระมัดระวังไม่ให้น้ำร้อนจนเกินไป อ่า ต้องดูตลอดเช้า เช้าเที่ยงแล้วก็เย็นแล้วก็กลางดึก กลัวว่า ลูกอ๊อดจะมีปัญหาแล้วก็จะไม่รอดนะคะ ถ้า งวดนี้ถ้ารอดก็คือได้เยอะมาก ได้เยอะมากจริงๆนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม ด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ